โอเค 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 No โอเค Yes. No.
Okay. What's this?
เฮ้ย ท้องเก่าอะ ท้องเก่า ท้องเก่าสิไปหาไอ้ข้าว อยู่ กทม. ใส่ชุดสวย จะกลับบ้านค่ะ กลับบ้านไปหาพ่อ พ่อมาถึงแล้ว แต่ว่ารอตาเล่อยู่ ตาเล่เอาปุ๋ยไปใส่อ้อย เอาปุ๋ยไปใส่อ้อย เมื่อวานนี้ให้เขาไปตัดอ้อย อ้อยไฟไหม้ อ้อยไฟไหม้ 2 ไร่ มีคนไปจุดอ้อย อ้อยใหม่ อ้อยน้อยเด้เนี่ย อ้อยเพียงแอวนี่แหละ อันนี้เดี๋ยวให้เขาไปตัด เอาเคียงไปตัด ตัด ตัด แล้วก็เอาปุ๋ยใส่ เฮ้อ ทำไมอะลูก อ๋อ โฆษณาค่ะ นี่ไง เอาให้โฆษณาหน่อย แกะหน่อย แกะหน่อย จะว่าผู้ใด แกะหน่อย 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 สวัสดีค่ะ สวัสดี ป้าหน่อย วังสามหมอ มาแล้ว เด็กๆ มาแล้วค่ะ พูดน่ะ มีขนม มีขนมของฝากเมื่อวานนี้ ขอบคุณหมูหวานนะคะ หมูสิ้นนะคะ หนูเอาไปกินขอนแก่นด้วย ขอบคุณนะคะ น้องสวยจังเลย นะ คุณ เบิ่งท่า เบิ่งท่านั่งกิน <laughs> สวยไหม ยายทาผิวให้แล้ว ยายลงผิว ตอนเช้ายายก็จะอาบน้ำแล้วก็ลงผิวให้ ครีม คนนี้ก็ลงเหมือนกัน นู่น <laughs> นี่ใครคะนี่ ฮะ ใคร โอ้ย โอ้ย มือ มือ โอ้ย โอ้ย มือ จ๋า ว้าย กัดได้ไง กัด ว้าย อย่า อย่า อย่านะ อย่านะ บีบจมูกนะ บีบจมูกนะ จมูกคนอยู่ไหนนะ จมูกน้อยๆ อยู่ไหนนะ จมูกน้อยๆ อยู่ไหนนะ อยู่ไหน จมูกน้อยๆ อยู่ไหน ว้าย มาแล้ว จมูกน้อยๆ แล้ว จมูกน้ น้อยอยู่ไหนนะ จมูกน้อยๆตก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 มันที่ตกลูกมันที่ตกตกตกเตียงตกเตียงมันที่ตกเตียง ตกเตียงเลยอีแม่ ขอบคุณค่ะ น้องเพชรตาสีฟ้าดูสวยมาก จึ๊บจึ๊บจึ๊บตาเขาสีฟ้าทั้งคู่เลยนะคะตาเขาดูดีๆนะคะ ตา โดโน โนโนโน ว้าวเก่งน่ะเด้พี่น้อง มีเหรอคุณเดวายเขา สวัสดีตอนเช้า เรามาพบกัน เธอกับฉัน หัวเราะ หลายโดนอยู่ ให้ว่าใหม่ใหม่เมื่อเลยบัดนี้อ้อย เลยให้เขาไปตัดตัดตัดจักว่าสิได้ซ้ำใดก็เอาแต่ว่าไปใส่ปุ๋ยไว้ ใส่ปุ๋ยเราให้เขาไปเอารถไถไปไถกบเลย เพราะอันอยู่ไห้นะ มันน่าจะขึ้นอยู่ <laughs> อ๋อคนนี้ทำแล้วค่ะแต่ว่าลงเห็นไหมนี่ทำแล้วนี่ทำเหมือนกันเมื่อเช้านี่ชี้อยู่อย่างนี้แหละ เพราะว่าคนนี้เขาเป็น เขาแบบเป็นมุเจ้าคิดเบื้องอรรถ เขาไปแบบผู้ชายอ่ะ เขาไปแบบผู้ชายเขาจะเล่นแบบเล่นแรงนี่ เจ้าเบิ้ง ล่าสุด อันนั้นคอยเพชรกัดออกหมดเลยนั่น อันที่เป็นยาง เมื่อคืนนี่กัดอันเดียวตื่นมื้อเช้ามาไปเอามากัดออกหมดสี่ขาเลยนั่นมันมีแนวห่อไว้อยู่นั่น อันดำๆนี่ละผู้เดียวนี่เนี่ย ผู้เดียวนี่ว่ายากๆนี่ ถ้าเล่นแก่นๆนี่มันผู้เดียวนะ สบายดีค่ะยาย
เอาไหม
เอาไหม เอาไหมอะไรอะลูก
มีอยากไหม
เมื่อเช้านี้ทำเหมือนกันทุกอย่างเลยนี่
มีอยากไหม
เว้นแต่จะมัดใหม่นะคะ สวัสดีคุณนายนา
อยากไหม
ฮะ
อยาก ไหน
อ๋ออย่างนี้เหรอที่หมายอย่างนี้เหรอคะ ทำดูสิ กำลังเรียนรู้กำลังเรียนแบบตอนนี้ เขากำลังเรียนแบบเรียนรู้ทุกอย่างเลย โอ๊ย โอ๊ย ตก โอ้ย ตกแล้ว ตกแล้ว พุงน้อยๆ สวัสดีค่ะคุณยาย FC ประเทศลาว สวัสดีจ้า คุณไหมใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ น่ารักจัง ขอบคุณค่ะ ชุดสวยไปขอนแก่นไปหาพ่อค่ะ พ่อมาถึงแล้ว
อาบน้ำอยู่จ้า
อาบน้ำอยู่จ้า อาบน้ำอยู่จ้า หอมมือเจ้าด้วยนั่น อาบน้ำอยู่จ้า โอ้ย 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 หอมมือเจ้า โอ้ย กล้องข่อยไปใช้แล้วบัดนี้ เอ้า ยังไม่ได้ดาวเลย ขอดาวหน่อย เดี๋ยว เดี๋ยว ดาวเราไปไหนหมด ดาวเราไปไหน
อยู่ไหนแล้ว
ไหน หัวใจเท่านั้น หัวใจไหน ไหน หัวใจทำสิ ทำหัวใจ ทำยังไง หัวใจใส่หัวนี่ หัวใจ หัวใจ ขอดาวหน่อยค่ะ ดาวคุณยายยังไม่ได้สักดวงเลย ขอกำลังใจให้คุณยายหน่อย โอ้ ขอโทษ เอา พี่โซมาแล้ว ได้เท่าไหร่ลูก โอเค ได้แค่นั้น มาหาน้องก่อนมา มาเล่นกับน้องก่อน ปิดประตูด้วย พี่โซ พี่โซมา เอาให้ยายบีก็ได้ลูก ให้ยายบีมัดแน่นๆ นะ อย่าให้มีกลิ่นเข้ารถนะ เออ ให้ยายบีมัดแน่นๆ นะ มัดแน่นๆ ก่อน เอา เอา น้องเพชร น้องเพชร น้องเพชรมาดูนี่ หัวยายออกนั่นอีกแล้ว อะไรนะคะ น่ารักมากค่ะ ประเทศอยู่ฟินแลนด์เหรอคะ สวัสดีทุกประเทศทุกจังหวัดนะคะ อันขากล้องข่อยอยู่ขอนแก่นพุ้น ขานี่ข่อย จอ คนไหนเพชร คนไหนพลอย สังเกตยังไงคะ น้องเพชรจะ หน้าน้องเพชรจะยาว แล้วก็ปากน้องเพชรจะไม่เหมือนกับ ดูปากก็ได้ค่ะ ปากน้องเพชร ปากน้องเพชรจะเป็นแบบ บางทีเขาก็เบิ้งคล้ายๆ กันล่ะ เบิ้ง อ๋อ มาดูลิงจูบหมาลูก มาดูลิงจูบหมาเร็วๆ เร็ว เออ จอดอ้าย เออ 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 อันนี้พี่พลอย อ่ะ เป็ด เป็ด ให้พี่โสดู เอาพี่โส อยากให้พี่โสอยู่ด้วย โอ้ย พลอยเดเพชรเดเพชรเด น้องเพชรมานี่มา อ๋อ พี่รออยู่นี่ จะไปไหนพี่โรโซ ไปเล่น โอ้ พี่โรโซมีเพื่อนมารอแล้วลูก พี่โรโซเป็นผู้ชาย พี่โรโซจะไปเที่ยว อ๋อ กว่าจะได้เจอ ปิดวงค่ะ ปิดวงค่ะ แป๊บเดียว เหมือนมาแล้ว มาแล้ว สาวเพชรเพิ่น เมื่อขัดหลัง เพิ่น <laughs> กอดไอ้ <laughs> น่ารักแท้ลูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รักน้องนะคะ ขอบคุณที่อยู่ด้วย ดูเพชร เพชรทำอะไร พี่โรโซ
ไม่ร้องแล้ว
ฮะ ใครร้องอะลูก เพื่อนอะ พี่โรโซจะไปเล่นกับเพื่อนแล้วลูก ให้พี่โรโซไปนะ ให้พี่โรโซไปเล่นกับเพื่อนนะคะ
ไม่
เอ้า ไม่ยังไงอะ ให้พี่โรโซไปเหมือนเพื่อน พี่โรโซรออยู่นู่น เพื่อนพี่โรโซรออยู่ ให้พี่ไปนะ
ไม่
หนูอยู่กับยาย ไม่ได้หรอกลูก ผู้ใดอยากหอมไปหอมปิดวงเด้อพี่น้อง <laughs> ขอบคุณค่ะ ชอบเบิ่งคุณยายกับหลานค่ะ คุณพันนี ขอบคุณค่ะ เพชราประเสริฐสุข ขอบคุณค่ะ ยโสธรค่ะ ชุดเพิ่นใส่เป็นตาฮักแม่ค่ะ อันแม่เพิ่นซื้อมาให้นี่ แม่เพิ่นซื้อมาใส่สงกรานต์นี่ <laughs> ใส่สงกรานต์เด้อ พะนะ บัดนี้มันฮ้อนก็ได้ใส่จังซี่ให้เขาเบิ่ง เบิ่งดู เบิ่ง เบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่ง <laughs> จับดีๆ เด้อ เออ น้องบอกจับ อ้ายบอกให้ลง ลงดีๆ ลงค่อยๆ ค่อยๆ ลง อย่าขึ้นไป ขึ้นไปยัง โอ้ย เจ้าเบิ่งเอาโลดเถาะ ลงมา โอ้ย ขึ้นแล้วลงบ่ได้บาดนี่ ขึ้นได้บาดนี่ เออ บอกพี่โสมาเอาหน่อย